สวัสดีเพื่อนๆทุกคน Welcome to DD Channel ก็ถ้าใครได้ดูคลิป Disney Spring ก็คือเราจะแวะเข้าไปที่ Sephora มา แล้วเราก็จะมาเปิดดูว่าเราได้อะไรจาก Sephora มามั่ง แต่วันนี้เรามี guest จ้า คุณไทล่าค่ะ
เย้ พูดให้ชัดๆนะ
คุณไทล่าค่ะ
ออกกล้องครั้งแรกก็จะเขินๆนิดนึง
ก็วันนี้เราก็ได้หมวกจากรีวายนะครับ เป็นสโนปี้เป็นรีวาย
Bucket Hat
เป็นรีวายกับพีนัทนะจ๊ะ ของสโนปี้นี่จ้านะ
เป็น Limited Edition มีกี่สีนะ
แล้วก็ใส่กลับหัวได้ด้วย มี3สีจ้าเรา
แล้วก็กลับได้ reversible
ตำมาทั้ง3สีเลยจ้า แต่ว่าอีกสีหนึ่งขออุ๊บไว้ก่อน เดี๋ยวมาทำคลิปย่อยอีกทีหลัง เดี๋ยว
ซึ่งแต่ละสี
จะทำเป็นมุมไว้ตรงนี้ โอเค
ลายสโนปี้
จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นลายเตะฟุตบอล
แมนแมนเตะบอลจ้า อันนี้ฮิปฮอปเล่นสเก็ตบอร์ดจ้า
<laughs> โอเคใส่กลับมาเหมือนเดิม
แล้วก็จะมาดูว่าในถุงเรามีอะไรมั่ง ก็เดี๋ยวให้คุณไทล่านะจ๊ะ เปิดก่อน เพราะว่าชิ้นนี้ product ชิ้นนี้เป็นของคุณไทล่า เราไม่สามารถรีวิวให้คุณไทล่าได้จ้ะ
เดี๋ยวก่อน โอเค เราได้มาวันนี้คือไปเดินเล่นไม่ได้ตั้งใจเหมือนเดิม <laughs> ไม่เคยตั้งใจอะไรเลย ก็ได้อันนี้มาค่ะ Tom Ford Lipstick เดี๋ยวจะมาลองให้ดูว่าสีเป็นยังไง คืออันที่จริงสวยทุกสีเลย
คือนี่บอกให้นางแบบว่ากวาดทั้ง shelf มาแล้ว แต่นางบอกว่าพักก่อน
พักก่อน
แต่ที่จริงอ่ะ ต้องมีกลับไปเอาแน่นอน
เราสมควรไปพัก นี่นะคะ ออกมาเป็นรุ่นนี้เป็นสีดำ เดี๋ยวก่อนขออ่านชื่อรุ่นแป๊บนึง ชื่อสีเป็น Lip Color Look นะคะ ชื่อสี Ondine Soft Matte เบอร์ 6 นี่แพ็กเกจสวยงามเนาะ เดี๋ยวหมุนมาใกล้ๆเลยค่ะ
สีนี้จ้ะ
สีสวยไหม สีเหมือน Coral Reef เนาะ แบบ Orange Orange อมชมพูปะ ส้มอมชมพู เดี๋ยวเราจะมาลองที่ปากให้ดูคือวันนี้แต่งหน้า แต่ว่าต้องลบปากก่อนสักครู่
แต่มัน match กับสีหมวกด้วยแหละ มันก็เลยทำให้มันดูสวยอ่ะ
เหรอแมทกับสีม่วงเหรอ
มัน match กับสีหมวกไง คือสีหมวกแล้วสีเสื้อที่มึงใส่อ่ะ มันได้ไง
โอเคค่ะเฮ้ย สีสวยมากเลย เห็นสีก็รู้แล้วอะ
อ่ะ
สีสวยไหม
นี่จ้า
สีนี้นะ
ก็จบไปแล้ว
ลิปจบไปแล้วอ่ะ
ทีนี้
ไหน
my turn จ้าอันเนี้ยมันมี story เมื่อคืนเนี้ยฝัน
ชิ้นต่อไป
ไม่ใช่เมื่อคืนน่าจะคืนก่อนเนาะ
ไอไม่รู้
เรา พูดไม่พูดกันเราพูดกันเรื่องอันเนี้ย
อ๋อใช่พูดเรื่องแป้ง
เมื่อวาน พูดเรื่องแป้งเมื่อวานแล้วทีนี้ประมาณแบบว่าเหมือนฝันว่าเฮ้ยหน้าสดเกินไปหน้ามันเกินไปนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องมีแบบแป้งคือฝันแบบจริงจังมากแล้วนะแล้วก็คุยกับไทล่าแล้วว่าเฮ้ยเราต้องไปหาแป้งสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคนพกแป้งชาแนลแต่คือตอนนี้ไม่ได้อินชาแนลแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือนี่จ้าแถมแถมแถม Dior Skin จ้า Forever เป็นแป้งพับสำหรับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ตุ๊ดก็ได้
เขาเรียกว่า compact powder
เออ นั่นแหละ
อืม
นี่แหละ ก็จะเป็นตัวอะไรนะ ตัว1ออน 9 กรัม 1 ออนจ้ะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้เป็นสี 020 Beige Clear
จะออก ขาวนิดนึงเพราะปกติสี
Light something
ยังประมาณเราอ่ะจะประมาณเบอร์30
เออ นี่จ้า
นี่ก็ตะกี้บอก BA ว่าให้เอา light ขึ้นมาสีหนึ่ง
กล่องก็สวยหรู ตามฉบับของ Dior นะจ๊ะ นี่ก็เป็นถุงผ้ากำมะหยี่จ้า ถุงผ้าผลิตจากที่ไหนเอ่ย แต่เราไม่ได้ริบบิ้นของ Dior มาเนาะ
ริบบิ้นอยู่บนหัว
นี่จ้าลักษณะตลับก็จะดูออก
เราเอง
คุณแม่นิดนึง เออ ถ้าเห็นตลับนี้ก็นึกถึงเจ้าหญิงไดอาน่าเนาะ นึกถึงเจ้าหญิงไดอาน่าอีกแล้ว นี่จ้า ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนไส้มันได้ นี่เป็นเบอร์ 020 นะจ๊ะ แล้วก็มาดูกัน ข้างในก็จะมาอย่างนี้จ้า มี cover ที่เป็นฟองน้ำโอ้ยมี cover แล้วก็อัน มี cover ก็เป็นฟองน้ำ นี่ก็คือหน้าตอนนี้คือหน้ามันมาก ถ้าแป้งที่ดีถ้าตบแล้วหน้าจะไม่มันถูกไหมคะ ใช่
ค่ะ
ถ้าแป้งที่ดีจะตบแล้วหน้ามันคือตอนนี้เพิ่งไปเดินดิสนีย์
สีแอบขาวนะเนี่ย
อาจจะลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เขาลองสีที่หน้าให้ใช่ไหม
ไม่ได้ลอง
โอ้โห
เดี๋ยวลองฝั่งหนึ่งแล้วกันจะได้รู้ว่าฝั่งนึงจะ
นี่คือ ใช่
ใช่
เป็นยังไง
ลองแค่ครึ่งเดียวนะครึ่งหน้า
เออ คุ้มราคา
ครึ่งหน้านะจ๊ะจะได้เห็นความแตกต่าง ลิปสติกด้วยไหม
มีเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู นี่คือแต่ง
นี่เขาไม่ปัดอย่างนี้ต้องตบตบตบ
ตัวเองต้องเอา ไอ้นี่เปล่า brush
ไม่ทันละ <laughs> อุปกรณ์อยู่ข้างล่างหมดเลยค่ะ
ไม่ทันละ ไม่ทันละเนี่ยได้
ต้องตบจ้ะอุ้ยหน้า
แหม
bright ขึ้นมาเลยอ่ะ
เฮ้ยหน้าเด้งอ่ะ
เออจริงๆ
เลิศอ่ะ
หน้า bright ขึ้นมาเลยต้องไปตำอีกคนติดอีกตลับเลยเหรอมั้งเนี่ย
แค่กูก็พอมา นี่ต้องยืนทำงาน8 ชั่วโมงเลยนะแป้งตลับเนี่ย
นอนตายอยู่เลยยืนทำงาน8 ชั่วโมงใช่
อุ้ยพี่อ่ะ
เห็นความแตกต่างของครึ่งหน้าไหม
เฮ้ยมันเห็นชัดได้เห็น
เห็นชัดเลยอ่ะ
จริงเหรอพี่
จริง
อ่ะเราเสิร์ฟ
เราไม่เห็นเพราะเราอยู่ข้าง
นี่เราจะแต่งเหมือนแต่งหน้าไปเตาะผู้ชายที่ตามบาร์นะจ๊ะ
ๆ <laughs> ลิปสติกด้วยเหรอ
มันไม่ใช่ลิปสติกมันทำให้ นี่จ้ะอันนี้คือทาอ่ะข้างบนคือทา
ลิปมาส
นี่จ้ะ
หุยปากชุ่มชื่น
เออมันทำให้ปากชุ่มชื่นตอนเนี้ยซื้อมาปีแล้วจ้ะดูซื้อมาปีแล้วยังใหม่อยู่เลยจ้า
เน่าหรือยัง เน่าหรือยัง
ปกติไม่ค่อยได้นี่นะตอนนี้ก็เริ่มกลับมาดูแลตัวเองนะทาครีมนู่นนี่นั่น
เฮ้ยจริงๆทาแป้งครึ่งหน้าทาปากครึ่งปากครึ่งปากด้วยเปล่า
เมื่อกี้หนูทาครึ่งหนึ่งแล้วให้ดูแล้วไง
ไหน ขอดูครึ่งหน้าหน่อยสิ
จริงนะมันเห็นชัดเลยนะ
อุ้ย เห็นความแตกต่างชัดเจนมากเลยอ่ะอัศจรรย์มาก
อืม
นี่คือความอัศจรรย์ครับ Make Up Over ขนาดแค่ตบแป้งเบาๆคนมันหน้าดีอยู่แล้วเนาะมันก็ไม่ต้องแบบ
หนังหน้าดี
ขอปิดกล้องได้ไหม
ไม่ทันแล้วค่ะตากล้อง
เฮ้ย ออกอีกรอบหนึ่งได้เลยนะเนี่ยปาสาเกบาปะ
จริงนะคือไม่ต้องแบบไม่ต้องทำอะไรกับหน้าเลยโปะแป้งจุบได้เลยอะ
ปาสาเกบาอีกรอบนึงปาบีบีสปริงสาเกบา
มาทำดีๆสิเธอ
ถึงว่าไงว่าต้องมีแปรงอะมันจะหน้ามันจะแบบเนียนไปเลยนะ
ครับไอ้ที่
หนูมีครบทุกแปรงเลย
ฉันก็มีของทุกแปลง
แต่งหน้าด้วยนะ
เออ แต่มันอยู่ตรงไหนส่วนรางไหนก็ไม่รู้ อ่ะ
ผ่องมากหน้าผ่องมากเลย
เฮ้ย มันได้จริงๆอ่ะไอ้ที่ฝันไอ้นิมิตนี่ที่ฝันนี่คือแบบไม่ใช่เรื่องตอนอันนี้ไม่ใช่เรื่องเมคอัพขึ้นมานะ
เธอหยุด
คือเรื่องจริงนะวิแล้วตลับคือแบบ
ดึงออกมา เป็น magnet
เป็นแม่เหล็กดูดจ้า
อ่ะเปิดใหม่
ยั่วๆนี่คือใช้ดี
โยเปิดออก
อ่า
มาก
มา
จ้ะจ้ะ
ตรงนี้
อ๋อทุกครั้งต้องอย่างนี้เลยเหรอ
yes
อ๋อไม่รู้เพิ่งใช้ครั้งแรกปกติก็ใช้ชาแนลแล้วอันนั้นก็อยู่ข้างล่างไง แล้วก็แป้งอยู่ข้างบน ก
แล้วแต่รุ่น
็ ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้ละค่ะ ก็ขอจบคลิปกับเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ต้องมาใส่หมวกด้วยนะ
Subscribe ด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะเวลามีคลิปใหม่ๆเราจะได้ไม่พลาดกันบ๊ายบาย